สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้มาดูค่ะ คุมพันจะแกงส้มค่ะ ใส่ข่าตะไคร้ แล้วก็จะใส่พริกแกงส้มค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ข่าตะไคร้พริกแกงส้ม เอฟ ซี ค่ะมาดูค่ะ กุมพันจะแกงส้ม แกงส้มดอกแคใส่ปลากระป๋องค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่พริกแกงส้มลงไปจ้า พริกแกงส้มวันนี้สามขีดนะคะ สามขีด ใส่ข่าใส่ตะไคร้ลงไปด้วยค่ะ ข่าตะไคร้กระชาย กระชายกุมพันโขกรวมกับพริกแกงส้มแล้วค่ะ ก็จะมีข่ามีตะไคร้ นี่ค่ะ แกงส้มดอกแคแล้วค่ะพี่น้องดอกแคมีหลายช่วงนี้ค่ะ ก็เลยนำมาทำแกงส้ม แกงส้มกุมพันจะใส่กะทิด้วยนะคะ จะอร่อยค่ะ เข้มข้น นี่ค่ะ แกงส้มดอกแค แกงส้มดอกแคใส่ ปลากระป๋องค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เคี่ยวกะทิ กับพริกแกงส้ม ให้หอมหอม
เหมียวไปเอาบ้านยายเลย
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาติดตามขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกำลังเคี่ยว พริกแกงส้ม กับน้ำกะทิค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ให้น้ำกะทิแตกมันนิดนึง แซ่บๆด้วยค่ะพี่น้อง แกงส้มค่ะ หอมๆเลยค่ะ ใส่ดอกแคแซ่บๆพี่น้อง พริก กะทิใส่ห้าร้อย ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ น้ำกะทิ เข้มข้นเข้มข้นนี่ค่ะหอม เคี่ยวกะทิให้แตกมัน สมพริกแกงให้หอมๆค่ะ ใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะ วันนี้ปลากระป๋องเราสองกระป๋องค่ะ นี่ค่ะ ใส่ปลากระป๋องลงไปสองกระป๋องค่ะ ดับกลิ่นคาว เครื่องเทศเยอะค่ะ ปลากระป๋องก็ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยค่ะ ปลากระป๋องสองกระป๋องค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า แซ่บๆด้วยค่ะพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะ กระเทียมสับด้วยค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า อร่อยอร่อยหอมหอม ทีนี้ก็จะใส่ เครื่องปรุงค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่เครื่องปรุง โอ้โห เดือดดีแท้ๆเลยค่ะ เครื่องปรุงภูมิพันธ์จะเป็น หนึ่งน้ำตาลนะคะสองอ่าเบาไฟก่อน สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก พริกแกงส้มใส่น้ำตาลทรายหกช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปแล้วค่ะน้ำตาลทรายหกช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ชูรส ครึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ผสมคลุกเข้ากัน ใส่เครื่องปรุงลงไปเรียบร้อยค่ะ พริกแกงส้มจะมีความเปรี้ยวของมะ มะขามอยู่แล้วนะคะ กุมพันไม่ได้ใส่เพิ่มนะคะ ทีนี้ก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ น้ำดื่มสะอาด ห้าร้อยมิลลิลิตร หนึ่งพันมิลลิลิตร พันห้าร้อยมิลลิลิตร น้ำดื่มสะอาดลิตรครึ่งค่ะ นี่ค่ะ น้ำดื่มสะอาดลิตรครึ่ง เรารอให้ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ดอกแคลงไปค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่ดอกแคลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ ใส่ดอกแคลงไปเต็มหม้อเลยค่ะ ดอกแคเก็บมาจาก สวนพี่สาวคุมพันธ์ค่ะ ป้าดอกล่ามเก็บมาค่ะ นี่ค่ะ แกงส้มดอกแคปลากระป๋องเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ แกงส้มสมุนไพรดอกแคปลากระป๋องจ้า นี่ค่ะ อือหือ น่าอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็คนลงไป ให้ดอกแคเราสุก ดอกแคก็สุกไม่ยากหรอกค่ะ แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ปลากระป๋องสองกระป๋องค่ะ กะทิห้าร้อย ห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ กะทิ ก็ถ้าเป็นกล่องเล็กก็สองกล่องเล็ก น้ำดื่มสะอาดลิตรครึ่งค่ะ ดอกแคเยอะค่ะ ดอกแคก็ เกือบกิโลค่ะ ปลากระป๋องสองกระป๋องค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง ก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ แกงส้มดอกแคปลากระป๋องค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อร่อย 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 เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ เร่งไฟได้เลยจ้ะ แล้วเดี๋ยวก็ แมว วิ่งตรง โอ้ กำลังเดือดแล้วค่ะ อืม แกงส้ม ดอกแคปลากระป๋องค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยค่ะ
ไอ้หลังนี้นะเมื่อถ้า
อร่อยมากเลยค่ะ เดือดแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ เดี๋ยวคำพันธ์ตักรีวิวให้ดูนะคะ สุกแล้วค่ะแกงส้มดอกแคปลากระป๋องค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแกงส้มดอกแคปลากระป๋องค่ะแซ่บแซ่บค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หน้าหนาวสดแกงส้มร้อนๆคล่องคอดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะพบกับคำพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ